ถึงช่วงบ้านฉันวันนี้พาคุณผู้ชมไปสัมผัสความผูกพันระหว่างคนกับผืนป่าผ่านวิถีชีวิตของการหาอยู่หากินในผืนไร่ของชาวปกาเกอญอ ที่พวกเขามองว่าป่าคือส่วนหนึ่งของชีวิต ติดตามจากนักข่าวพลเมืองโรงเรียนรุ่งอรุณกรุงเทพมหานครค่ะ
นี่คือเสียงขับลำนำ หรือทา ของพะตี่ตาแยะ ผู้อาวุโสแห่งบ้านสบลาน วันนี้คือวันไหว้แม่ข้าว เพื่อแสดงความขอบคุณต่อแม่ข้าว ที่ทำให้พวกเขามีข้าวกินอิ่มตลอดทั้งปี ข้าว เป็นอาหารที่ชาวปกาเกอะญอรับประทานทุกมื้อ แต่พวกเขาไม่เคยซื้อข้าวจากใคร มีเหตุผลใดหรือที่พวกเขาต้องซื้อข้าวจากภายนอก ในเมื่อชาวปกาเกอะญอเองก็มีภูมิปัญญาการปลูกข้าวที่เรียกว่า ไร่หมุนเวียน การทำไร่ที่เป็นภูมิปัญญาเฉพาะของชาวปกาเกอะญอ อีกทั้งในการทำไร่ยังต้องมีพิธีกรรมมากมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วย
小不了。一哟，la la bu kli de la ti, la bu kli de la ti.
ชาวปกาเกอะญอจะหยอดข้าวพร้อมเมล็ดพันธุ์พืชอาหารไปพร้อมกัน นอกจากข้าวแล้วจะยังพบพืชสวนครัวอื่นๆกว่า เจ็ดสิบ ชนิด ไร่หมุนเวียนจึงเปรียบเป็นตู้กับข้าวที่สำคัญของชาวปกาเกอะญอ จนเมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิต ชาวปกาเกอะญอมีประเพณีลงแขก หรือที่เรียกว่า เอามื้อ จนได้ข้าวขึ้นยุ้ง นำความมั่นใจมาสู่พวกเขาว่าจะมีข้าวกินอิ่มท้องตลอดทั้งปี ชีวิตของชาวปกาเกอะญอ ผู้ผูกชีวิตไว้กับการทำไร่ เมื่อถึงฝนใหม่ก็นำไปสู่ฤดูปลูกข้าวอีกครั้ง เมื่อเวลาผ่านไป เหล่าต้นไม้ที่ถูกตัดจะเติบโตขึ้น ดินที่ถูกนำไปเพาะปลูกจะกลับมาคงความอุดมสมบูรณ์จากอินทรีย์วัตถุและคงความชุ่มชื้นเอาไว้เช่นเดิม รวมทั้งพันธุ์ไม้น้อยใหญ่จะออกผลและขยายพันธุ์ให้ผืนป่าผืนนั้นมีความอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม การทำมาหากินของชาวปกาเกอะญอมิได้มองเห็นธรรมชาติเป็นเพียงแหล่งทรัพยากรที่จะนำไปใช้สอยหรือหาประโยชน์เท่าไรก็ได้ แต่พวกเขาเคารพและดูแลรักษาธรรมชาติ เพื่อที่ธรรมชาติเหล่านั้นจะคงอยู่ยืนยาวถึงรุ่นลูกรุ่นหลานสืบไป